สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจนะคะ ก็คือหลังจากน้องได้ผ่านการติดหนึ่งมาแรงนะคะ ติดหนึ่งมาแรงภายใน 1 วัน ก็คือ 2 ล้านวิวนะคะ แล้วก็มาถึงยาวมาจนทะลุอีกประมาณ 3 มื้อนะคะ ก็ติดหนึ่งมาแรง 3 มื้อ 4 มื้อติดนะคะ ตอนนี้มาสรุปกันตรงนี้ก่อนก็คือทะลุ 3 ล้านวิวเรียบร้อยนะคะ พอทะลุ 3 ล้านวิวเท่านั้นล่ะ ก็คงจะเป็นการแก้บนนะคะ แก้บนของพ่อเอก แม่หน่อย น้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเนาะ ก็คือเพิ่นบอกว่าถ้าฮอด 3 ล้านวิว เพิ่นก็สิมีการจะแต่งชุดเพชรขึ้นเวทีกับลูกสาวประมาณนั้นนะคะ ก็เลยได้มีการแต่งชุดเพชรอย่างหล่อเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือบ่เพียงแต่แต่งชุดเพชรซื่อๆ พ่อเอกก็ได้ให้สัมภาษณ์กับบอสโจว่า จริงๆ แล้วตรงนี้ก็คือฉลอง 3 ล้านวิวนั่นล่ะนะคะ และที่สำคัญก็คือเพิ่นเองมีความใฝ่ฝันอยู่ในใจลึกๆ อยู่ว่าเพิ่นอยากแต่งชุดเพชร เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าสมหวัง มื้อนี้เป็นมื้อที่พ่อเอกสมหวังแล้วก็มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญที่บอกว่าน่าชื่นชมนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวของการตอบแทน เป็นเรื่องราวของการให้นะคะ ให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้แทนคำว่าขอบคุณกับวงที่ได้มีอุ๋งอิ๋งในมื้อนี้นะคะ ก็คือเพิ่นมีการแจกเงินนั่นเองนะคะ อุ๋งอิ๋ง แม่หน่อย พ่อเอกนะคะ ก็ได้มาแจกเงินคนในวง ทุกคนในวง ทุกแผนกนะคะ เป็นที่น่าชื่นชมค่ะ คนละ 200 บาท บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ กับตรงนี้ ที่น้องและแม่หน่อยและพ่อเอกได้ตัดสินใจแบ่งปันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการขอบบุญขอบคุณนะคะ เรื่องราวของการให้บอกว่าก็คงจะชื่นชมในส่วนที่ได้ตัดสินใจลงไปก็คือ หากว่า มาฮอด 3 ล้านวิวนะคะ จริงๆ ก็ตุ้มๆ ต่อมๆ เป็นเรื่องราวของลงช่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นกันซะว่าซั่นเนาะ อันนี้คือเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมนั่นเองนะคะ พ่อเอกก็คือได้แต่งชุดเพชรนะคะ ก็โชว์ชุดเพชรอย่างหล่อให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชม และก็เป็นเรื่องราวที่บอสโจเองก็พาอีหล่าน้อยได้เฮ็ดแบบนี้มาก่อนนะคะ ก็เลยถือว่าเป็นวัฒนธรรม ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ควรที่จะปฏิบัติแบบนี้ต่อเนื่องเมื่อมีกรณีพิเศษเนาะ ถือว่าสุดยอดอีหลี อีหล่าน้อยเฮานะคะ มาลัยคนเก่งก็มาแบบบ่ขาดสายเนาะ ถือว่าเป็นมาลัยคนเก่งนะคะ เริ่มตั้งแต่ 1 ล้านวิว 2 ล้านวิว บอกเลยว่าเมื่อทะลุเป้าหมาย 2 ล้านวิว ก็ได้รับมาลัยแบบสุดๆ เลยนะคะ นับตั้งแต่มื้อปล่อยเพลงเลยคืนแรก มาลัยจากบ้านฮัก จากบ้านโฮมฮักมาก่อนเลยนะคะ ก็บ่สามารถที่จะไล่ให้ฟังได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ บอกได้ว่าหลากหลายอีหลี นี่คือความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ที่พ่อๆ แม่ๆ FC ฮักหอม บ่เคยปล่อยปละละเลย นับตั้งแต่มื้อขึ้นเวทีมาเลยนะคะ FC บางคนบางท่านก็บอกว่าติดตามตั้งแต่พุ้นเลย วันที่ 20 มกราเป็นมื้อขึ้นเวทีมื้อแรก ครั้งแรกของอีหล่าน้อยนะคะ ห่าลางคนก็ว่าติดตามตั้งแต่มื้อมาออดิชั่นเลย ถ้าออดิชั่นก็คือวันที่ 14 แม่นบ่พี่น้อง ออดิชั่น 14 ขึ้นเวที 20 บอกเลยว่ายังจดจำกันได้นะคะ ตั้งแต่เดือนมกรา เมื่อมาถึงเดือนนี้ก็เต็มก็คือ 10 เดือนเต็มเนาะพี่น้องเนาะ บอกได้ว่าแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สิ่งที่ได้รับ สิ่งผลที่ตอบแทนกลับมาบอกเลยว่ามหาศาลอีหลีนะคะ และที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ บอสโจเพิ่นได้พูดคุยกันกับ เมื่อคืนนี้มีศิลปินรับเชิญก็คือต้นอ้อทุ่งทองเนาะพี่น้องเนาะ ต้นอ้อทุ่งทองนี่เป็นศิลปินหมอลำซิ่งนะคะ ลูกทุ่งหมอลำซิ่งนะคะ หรือน้องบุปผา คุณบุปผาบุญมีนะคะ สังกัดแกรมมี่โกลด์นะคะ ก็ได้เป็นศิลปินรับเชิญเมื่อคืนนี้ บอสโจก็ได้สอบถามว่ามีความคิดเห็นจั่งใดกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็คือเพิ่นบอก เพิ่นก็เว้าแบบ จากใจเนาะพี่น้องเนาะเว้าจากใจเลยก็คือเพิ่นบอกว่าเสียงดี เป็นเนาะน้องมีมนต์ขลังในตัวนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นบุญเก่าแต่ชาติปางก่อนก็ว่าได้ นี่คือคำเว้าของดอกอ้อทุ่งทองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นบอกว่ามาถืกจังหวะ มาถืกโอกาส บางคนมีความสามารถแต่ถ้าบ่มีโอกาสก็บ่สามารถที่สิโด่งดังได้นี่คือความหมายของดอกอ้อทุ่งทองนะคะ และที่สำคัญเพิ่นก็เว้าไปถึงว่าที่ได้เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามีบอสโจ บอสโจเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย แล้วก็เป็นคนที่เก่งนะคะ บริหารวงได้บอกเลยว่าสุดยอดนี่คือคำกล่าวขานเว้าถึงของดอกอ้อทุ่งทองเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะคะ อันนี้คือเรื่องเล่าความเป็นมาของน้องอุ๋งอิ๋งเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องเล่าของการได้มีการได้แจกเงิน 200 บาททุกคนในวงนะคะ ถือว่าเป็นการแบ่งปันนั่นเองนะคะ โอเคนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับแอดพินนำเด้อพี่น้องเด้อถ้าสิกดแชร์ก็แชร์กันไปนะคะ หรือบอกต่อนะคะ พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ ABJ ก็สิติดซอยหอยตามมาโหลดกดออกปั๊บโหลดเนาะพี่น้องเนาะนั่นคือช่องของแอดพินนะคะ แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องตอนนี้ก็ยังมีกลุ่มปิดนะคะ กลุ่มปิดหรือว่าไลฟ์สดของวงนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือฮอดวันที่29เลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดมีศิลปิน อย่างเช่นเมื่อคืนนี้มีศิลปินมากก็อยู่ที่1วัน119 บาทนะคะมื้อใดบ่มีศิลปินก็อยู่ที่109 บาท ติดตามติดต่อไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อโอเคนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้แอดเพนก็สิมีคลิปเล็กๆนะคะบอสโจเพิ่นได้มอบให้กับเพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังนะคะ ให้เฮงปังๆสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะเพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายบ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะแม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ